โอ้สองห้าตายห่าละสองห้าต้องเล่นปืนขี้โกงวะต้องเล่นอาร์ควะเดี๋ยวเดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่
อ่ากูมา
นิดไม่สู้ มันไม่สู้ บี บีบีบี
อาจจะเป็นไปได้
บี
หลังเข้า
แปด
หลังเข้าปะวะ
ไม่รู้แปด
วางระเบิดแล้ว
โอ้เฮียระเบิด
มึงให้เข้ายังไงเนี่ยไอสัตว์ยัดแม่
ทันแนวไม่แตกไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โหทันแนวทันแนวทันแนว
โอ้โห
สวยงามเพื่อนโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
สองคนไอ้เหี้ย
โอ้โห my god โอ้โห
ชนะได้ไงวะเนี่ยโอ้โหโอบามาโดนเจ็ดวันนี่มึงทำอย่างนี้กี่ตาวะเนี่ยไม่แรงอัพกูหน่อยเหรอ
เออไม่อัพให้กูเลยจะอัพก็ไม่อัพ what the fuck
เออ
โคตรเหี้ยเลย
คนเขาอุตส่าห์พยายามแค่นี้